Get ready.
โฟร์ ดี Box
ถังน้ำเรายังอยู่อะเนี่ย
โอเค
แล้วก็ขวดยาเรายัง
ไหนดูซิไม้กระทานี้คือพลังอะไรบ้าง
พลังวิเศษที่สามารถทำให้โซล่าลอยได้
หุยคลิปมาเอาไป
และกลายเป็นโซล่าให้ตา
อ๋อเสก
อะไรมาต่อจากเมื่อกี้นะคะ
เสก เสกน้ำไม่มี damage เลยชิบหาย
เอาครับ ไม่มี damage อย่างนี้ตีเข้าไหมเนี่ยโซล่า
ตีตีเข้าอะไรอ่ะไม้กระทาเศษน้ำมันไม่มี damage
อ๋ออย่างนี้นี่
มันคาถาเสกน้ำเหรอ
เออไอตัว
เสกน้ำนี่คืออะไรเสกให้น้ำมา
แกจำไอ้อะไรนะ พระพายที่นายพูดถึงบ่อยๆตอนไปอยู่ใกล้ๆน้ำได้ไหมล่ะ
อ๋อ ฮะฮะ
พ พลังเดียวกันนั่นแหละ
อืม
อ๋อ พลังแห่งน้ำเสกให้น้ำมา โอ้ น้ำจงไหลมา
แต่แล้วก็หายไป
คุณน้ำผาข้าง
เอ๊ะซักไม่ได้อะโซล่า
อะไรนะ
มันคนละพอร์ตกันมันเลยซักไม่ได้อ่ะ
กรรม เฮ้ย
แย่เลย
ทางตี เอ้ยทางตีเหล็กใช้ได้เหรอ
เออท่านที่เหล็กได้ปะวะ
อยู่บ้านคุณครูตั้งสองอันน่ะ
ตั้ง ไหนอยู่บ้านเราตรงไหนแท่นตีเหล็ก
ก่อไว้ในบ้านเองอ่ะ
อืม
อ๋อแท่งตีเหล็กเหรอ
เอ๊ะ
เออ
ในบ้านเราอาจจะมีได้วยเดี๋ยวลองขึ้นมาดูดิ
เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองเอาไปวางดีกว่าโซล่าขอบใจมากนะที่เก็บแท่งตีเหล็กไว้ให้เรา
มีอาวุธ ก็จะให้แกแห่ทำบ้านเป็นบ้านคนทำเหล็กนี่หว่าก็เลยเอาไปใส่ไว้
เราไม่อยากเดินออกไปเจอนกอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก
นี่น่าทำกว่าแต่ ของค้ามยังไม่พอ
โอเค รู้สึกว่าต้องใช้ดาบอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ Stone Sword ต้องใช้อันเดียวกัน
โอ๊ยไหนวะเนี่ย
มัวติดมัวแต่ดูอาวุธ อาวุธไม้กระทาเวทมีอาวุธดาบตีไหมเนี่ยเผื่อจะแรงขึ้น
ขอขออะไรที่มันดีๆกว่านี้หน่อยได้ไหม
ไม้กระทาโมเสส หรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะทำไม่ได้อ่ะ
ใจร่มไว้สาวน้อยใจร่มๆไว้
อืม
เฮ้ยคราฟง่ายลองคราฟดูดิ
โอ้ทำแม่งละ
คืออะไรวะ
ในตอนนี้เรามีเพชรแล้วเราคงต้องใช้แล้วล่ะ อ่ะ
เออไม้ไม่พอ
แอค
ช่างมันก่อนแล้วกัน
เพชรของข้อมา
มีอาวุธไหมเนี่ยอยากได้อาวุธ
อืม
อยากได้อาวุธเลยโซระแห่งเก ค้อนแห่งเทพ
ถุยนะมันขนเอง
อ๋อโซระอยากเป็นทอ
เออก็ดีนะ
ทอกระถอด
เย้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหน้าบ้านกิ๊บที่พลพรรคมาเต็มเลยอ่ะกิ๊บที่ปาร์ตี้อ่ะเนี่ยเราสปอนตังมาเต็มเลยเนี่ย
คนละพักอะไรอ่ะ
โอ้โห creeper ฮาโลวีนก็มี
อืม
อยากออกไปข้างนอก
เอโต้ธนูนี่แบบเป็นธนู enchant
อุ้ยอัน
โอ้โห โอ้โหตายเออ แล้วตูมาเกิดหลังบ้านนี่คืออะไร
คา
อ้าว
สกาลับเบลด
ไม่ได้เกิดหลังบ้านได้เกิดบนบ้านเลยแหละ
โอ
ใครเกิด
เมื่อหลาย
้
บนบ้าน
ร้อยล้านปีก่อนผมยังเกิดบนบ้าน
เมื่อไหร่เราไล่ปีก่อนคุณครูเกิดบนบ้าน
คุณกิฟต์
ดีดีดี
นอกจากอาวุธตำนานเทพกรีกแล้วมีอาวุธตำนานมีอาวุธ
เฮีย เฮีย
ครูข้างหลัง
ตำ ฮัลโหล
อะไรอะไรอะไรโอ้โหตัวใหญ่มาก
นอก ไม่จิตคอ
เฮ้ยไม่ใหญ่ดีกว่าเมื่อกี้มัน
อะไรเหรอ
ใช้
แค่กระเด้ง
โซล่า
ใช้ทำอะไรวะ นอกจากอาวุธตำนานเทพกรีกแล้วยังมีอาวุธตำนานเทพโรมันด้วย
โอ้โห
โทรเทพนี่มาหมด
อ๋อพลพรรคเทพมาหมดเลยเทพ
อันนั้นไม่เกี่ยว
ไอโดเงิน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  มีเงินมีทองตลอดปีอะโซล่าอธิบายต่อเลยเพื่อน
มีแค่นั้นแหละที่เห็น
อ้าวแม่งเอ๋ย
อืมฟ้าผ่ารัวๆเลยเนี่ยผ่าเลยแล้วหนาวะ
นี่ก็จะมีนานาสาระครับ
สาระก็คืออาวุธมันตีแรงไง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ๋อแล้วก็ไอตัวปลาที่ผมกินนะฮะมีน้องๆบอกว่าถ้ากินไปเยอะๆเนี่ยมันจะสามารถทำให้แบบว่าเวลาเราว่ายน้ำเนี่ยอึดขึ้นนะอึดขึ้นนั่นเอง โอ้โหปลาตัวนี้แสดงว่ามันมีประโยชน์มาก
อ๋อ
แต่ผมก็ใกล้จะตายแล้ว
อาวุธ
ตายเยี่ยงสรรพสัตว์ไปไป
อาวุธปืนอย่างเยอะ
ไป ทำไรหนู กูเป็นคันปุ๋ยคอลเลกชัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาเบาเฮ้ยเบาอะ
อ้าว ลาก่อน
บายบาย
เกมบุรีของตอน
เรา
ใครเนี่ยใครชอบ่
นี
ใจเย็นๆพูดใจเย็นๆนะ
เสียใจอ่ะ โดนโฉบแล้วแบบมันไม่บินขึ้นเนี่ย เฮ้ยปล่อยปล่อยดิปล่อยปล่อยปล่อย หยิบ คือแบบ
อืม
ไปไหนไม่ได้เลย
เดมอน เดมอนคริสตัลครับไม่ว่า
นี่ผมก็โดนทั้ง
ปวกปวก
ร้อยเติม เอ้าแหลกเหรอ
เซโซ
ทำไมมันแหลกอ่ะ
ทำไมดอกไม้มันหลุดอุ้ย
อ๋อ
โอ้ย เอ้าหายโจโกโบตู โอ้ย
ตาย
อะไร
โอ้โหตายเหรอ
ตาย คุณกิฟ
ไม่มันไม่
คุณกิฟปิด monster ก่อนไหม
เชื่อเลย
ให้ปิด monster เหรอ
เออปิดก่อนดีกว่ารู้สึกคุณครูนี่จะแหลกมาก
เอาตายอีกเอ้า
อ่าปิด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 
ไว้เอ่อคุณครูนี่โอเคแล้วเราค่อยเปิดให้ monster มาใหม่ตอนนี้อยู่ยันโอเคไปก่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวเมื่อกี้นี่แบบว่าโจโกโบเรา โอ้โห
เดี๋ยวไปจับใหม่นะ
มันไม่ได้ตายหรอกแต่ว่ามันโดนระเบิดไงเรากลัวมันจะตายเนี่ยแล้วเรายังไม่ได้สร้างบ้านให้มันด้วยของโซล่า
โอ้ย
อ่ะ
เขาว่าให้โซล่าสร้างเขาให้มัน
ถ้า ถ้า ถ้ามันถ้าเลือดมันลดนายก็เอาไอ้ผักที่ฉันเคยบอกว่าใช้จับมันให้มันกินเด็มันเพิ่มเลือดให้ได้ด้วย
อือฮึ
เดี๋ยวฉันต้องขอไปดูของในหน่อย
ทำไมหยิบ
เมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรนะ
ไม่ได้ฮะ
อ๋อไม่มีไม่มี
เอ๊ะฉันว่าฉันผูกเชือกไว้นี่หว่าใครมาระเบิดเชือกบ้านฉัน
เชือกบางทีมันหลุดเองอ่ะ
โชโกโบะมันดิ้นมันดิ้นได้แล้วมันไม่ค่อยชอบเชือกเท่าไหร่
เหรอ
มันก็เลยหลุด
อ่าที่เราเราจะปล่อยให้มันยืนอยู่เนี่ย
ขนาดเชือกชั้นเนี่ยฉันยังเอาแขวนไว้กับประตูมันยังดิ้นหลุดมาเลย
เอามันเข้าบ้านเลยโจโกโบะมาเข้าบ้าน
คุณกิ๊ฟยังเหลือไอ้
อืม
ไฟที่เป็นแท่งๆอยู่ไหม
เนี่ยแสดงว่าผมต้องคราฟเชือกใหม่อะดิแป๊บหนึ่ง
อ่า มีอยู่
เท่าไหร่วะ
เอ่อ
นิดเดียวอ่ะ
นิดเดียว นานๆทีก็ต้องไปเก็บใหม่ละ
ครับเชือกครับเชือกเชือกอยู่ไหนวะ เจอแต่ธนูอะไรเต็มไปหมดเลย
อ่ะคุณกิฟ คุณกิฟ ให้เป็นพระแม่ธรณีไป
เจ้ย
ห่าเอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหแล้วทำไงอ๋อ
มันอยู่แป๊บเดียว อ๋อเอ๊ะมันพอโดนแล้วติดสถานะอะไรเนี่ย
ติดฐานะเนี่ยเหรอ
เออติดด้วย
โอ้โหโคตรพีคเลยมีสถานะนะ
ทำยังไง โอ้โหแต่เราทำไม่ได้ว่ะเราเปิดไม่ได้เต้า
เปิดแล้วแหลกใช่ไหมค้าง
เดี๋ยว
กระเป๋านี่เป็นกระเป๋าให้โจโกโบะเลยยอด
เดี๋ยวคนนั้น นานๆทีคงต้องขอไปนรกใหม่เพื่อค่ายตัวพวกนั้น
ใครตัวพวกไหนแล้วพวกนั้น
เอ๊ะ
ไอ้พวกตัวที่มัน drop ไอ้แท่งไฟเนี่ย หรือมีวิธีหรือมีวิธีทำให้มัน
อ๋อ
drop มาจากตัวอื่น ก็ขี้เกียจเข้าไปให้
ก็แท่งไฟยังไงเราก็ต้องแท่งไฟยังไงเราก็ต้องไปแต่ว่าเรายังหา
คือมันคิด
ไอ้ที่มันไม่เจอ
เปล่าหรอกคือมันขี้เกียจเข้าไปเพื่อให้ให้พวกเราแหลกเล่น
อืม เราก็ต้องไปเผชิญโชครถเบนซ์รถบัส
สิบล้อ
สิบล้อจักรยานรถไถมอไซค์
ครบเลย
อืม
คือแบบผมรู้สึกว่ารำคาญกับนกมาก
สรุปนี่ก็คือ
นกแบบมันไปไปมามา
ถ้าหาก ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ของจัด หมดธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราไม่สามารถเอามาใช้กับพวก ของเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ได้เลย
จำได้ว่ามีเชือกมันอยู่ด้วยว่ะ
ใช่ เอ๊ะมีไก่ไหมนะอยากได้ไก่จัง
เออ นี่ไงเชือกเจอแล้ว
แถวนี้ไม่น่ามีนะพวกเราเดิน
โอ๊ยเจ็บเจ็บ
พวกเราเดินกันทั่วแล้วก็ไม่เห็นเจอเลย
เจ็บ
มาสหาย
คุณครู
อ่ะ
อ่านี่ ลงมาก่อน <laughs> เฮ้ยมันไม่ได้ขี่มันยืน อ่านี่คุณครู
อะไร
ไก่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 
รันวัด รันวัดปลอบใจ
นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อ
อาหารโปรดนายไง
แล้วเราจะให้เชือกมันยังไง
ให้ที่ไหนล่ะ
อันนี้คือเชือกใช่ป่ะ
ใช้เชือกเหมือนกับสัตว์ทั่วไปก็กดที่ตัวมันเอง
กดแล้วมันไม่ยอมไปอ่ะ
แกถือเชือกไหมล่ะ
ถืออยู่ เอ้าตีมันเฉยโจโก
คุยอะไรกันอ่ะ
คุยเรื่องเชือกโจโกโบะไง
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยว
น่าจะเห็น วีไม่ค่อยพูดนะพอดีเจ็บคอ
เดี๋ยวครู เดี๋ยวครูนายใช้เชือกธรรมดาหรือเชือกอะไร
อ๋อเชือกธรรมดาใช้ไม่ได้นี่หว่าลืมโทษ
ลืมไปว่าโจโกคือโจโกโบะมันมีเชือกของมันอยู่แล้วด้วย
อ๋อ
เชือกอะไรนะเชือกของโจโกโบะ
ก็ใช้ขน
เชือกทั่วไปไม่สามารถ
ก็ ก
ไอ้นี่ได้ใช่ไหม
็ ก็เออใช่ ก็เชือกปกติเนี่ยเราใช้สลามคราฟใช่ไหมดีคราฟก็เปลี่ยนไปแค่เอาขนโจโกโบไปวางแทนสลามเท่านั้นเอง
อืม
เออฉันว่าฉันก็ใช้ถูกนะแต่มันไม่ยอมไป
เออก็ใช้ถูกอันนะ
นายกดที่คอเลยป่ะ
โอ๊ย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 
กดแล้วมันไม่ยอมไปเนี่ย
นายถือเชือกหรือเปล่า
ถืออยู่มาดูดิ
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
นายโยนายโยนมาให้ดิ
เนี่ยเอาโยนเนี่ยเชือกแค่เดียวกันปะล่ะ
ทำไมมันกลายเป็นขี่วะ
เห็นป่ะ หรือไม่ใช่เชือกเดียวกัน
ปากจังวะ
มันคลิกขวาตรงไหนแล้วทำไมมัน กดแล้วมันเด้งไปหาเลยวะ นี่เชือกอะไรเนี่ย มันเขียน
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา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 ถอยมาถอยมา
มันเขียนเชือกเฉยๆก็
เอามามา
เอ๊ะมันเขียน
ดูแล้วดูแล้วแล้ว
เชื่อโจก็บอกว่าเชื่อธรรมดาเหมือนกัน นี่พวกนาย
หา
อืม
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านผมเนี่ยแหละ
เนี่ย เดี๋ยวไปขี่อะไรมา
คุณกิ๊ฟมีอะไรจะมาโชว์เหรอเอ้ยคุณกิ๊ฟขี่อะไรอ่ะ เฮ้ยมันตัวอะไรนักรบไดโนเสาร์ในตำนานเนี่ย
ใช่ไดโนเสาร์แล้วดูที่ปากเลย
หามาจาก เออ
ปากมันเหมือนจระเข้มาก
หามาจากไหนอ่ะ
ปาก ปาก ให้ดูปากมันข้าวอะไรอยู่
เออ
ไหนไหนปากมันคาบอะไรอยู่
ไก่
อ่ะปากคาบไก่เชดโดไดโนเสาร์กินไก่ได้ด้วยเหรอ
เงียบ
เอ
What the fuck โอ้
อ
โอ้ น่ากลัวมากอย่าเอาใกล้ผมเลยนะถอยไปเดี๋ยวนี้
โอ้ ไก่ ไก่ไม่ตายได้ไงเนี่ย
ผมตีตายห่าเลยนะ
อะไรวะ
เดี๋ยวแล้วคุณกิ๊บไปเอามันมาจากไหน
เอาว่าล้อค้าเอาดิที่ขี่อ่ะ
ครับที่อ๋อนี่คือมาจากที่ขี่เหรอ
ใช่
เออเราว่าเราก็ทำแล้วนะเชือกอ่ะมันไม่ใช่อันเดียวกันเหรอเดี๋ยวเราลองทำใหม่ดิรู้สึกคาใจอ่ะ
เดี๋ยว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 แล้วนี่คือแบบ มันมันเดินเล่นเลยนะพอปล่อยออกมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาไก่หาย
เดี๋ยวผมลองอ่าเช็คดูใหม่อีกทีนะครับพอดีเมื่อกี้ยังไม่ได้เช็คดูโอเค
ในระหว่างที่
วางทั้งหมดสามแถวแล้วก็วางข้างล่าง
ในระหว่างนี้เราจะต่อท่าเรือออกมาให้ยาวขึ้นทำไมคลิกขวาวางไม่ได้
หนึ่งสองสาม
อ๋อเก็ตแหละ เอาไปแปรรูป
เออมันก็อันเดียวกันนี่หว่าครับมามันก็สามอันเนี่ย
เดียวกัน
ผมแปลกใจว่าทำ
ไดโนเสาร์เราหายอ้าว
อยู่นี่ จะไปแปรรูป โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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 อะไรเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสหาย เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเอาอาหารให้มันกินกันได้ ไอ้หนูแกชอบกินในนี่ใช่ไหม เอาไปหนู ไอปลาทางตะวันมึงนี่เอามาให้ให้ตูกินโดนโดนโดนกินโดนพิษเล่น
คือ
อะไรครับ เฮ้ยแหลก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 โอ้ตัวตัวตัวอะไรวะเดี๋ยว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 นี่มันนักรบไดโนเสาร์ในตำนานนี่หว่า มาอีกแล้วเหรอ เมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน
ยังมีเกปุริคุกีไดโนเสาร์
นั่นนะมันมันดมดมหัวคุณกิ๊ฟดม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  เอ้ยมันไม่ได้อะคุณกิ๊ฟเชือกมันเอาไม่ได้เอาตัวอะไรเนี่ยถามเขา
มีกี่ชนิดวะ
เออคุณกิ๊ฟมัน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 ทำไม่ได้อ่ะมันทำไงอ่ะ
ฮะ ทำอะไรอ่ะ
เราจะเราวางเอาเชือกคือเราต้องมีท่อนวางเหรอเนาะหรือว่าไง
ใช่ต้องมีท่อนวางก่อน
ท่อนวางเราคราฟไงวะจำไม่ได้
เสาไงเสา
ทำไงนะเสาอันเล็กๆอ่ะเดี๋ยวหนึ่ง
ไอเต่า
เห็น
ยังมีโซ
นี่มามาทำอะไร
เลย
ระอาโออิเยบิอิยะ
ไอเต่านี่มันมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ย
ไอเสานี่เสาอันเดียวนะใช่ไหม
อืม
พอได้อยู่มั้ง นะ อ๋อตกลงว่าที่เรายังอ่าหยิบมันไม่ได้นี่คือเรายังไม่มีเสา อาจจะเป็นไปได้โซละ ของกิฟเฟอร์
ยังไม่อะไรมันไม่ได้นะคุณครู
อ่ายังไม่มีเสาไป
หมายถึงฉันถามอีกทีว่าคุณหมายถึงอ่ะคุณยังทำอะไรมันไม่ได้นะ
ก็ยังไม่มีเสาเราเลยแบบว่าเอาเชือกไปอ่าล่ามมันไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ
ก็ผมถามอยู่อะผมไม่รู้
เราแย่แล้วเราเห็นโซล่านิ่งโซล่าไม่หายใจ
ฮะ
ชิบหาย
What
โซล่าไม่หายใจแล้ว
เอ
เดี๋ยว้
ย
เดี๋ยว นิ่งนี่คือความหมายยังไงคือเราแค่คือคุณกิฟเห็นเราไม่ขยับอะไรเลยเหรอ
นายก็จะรู้
What?